วันนี้บอกเลยว่าได้รสชาติไหนก็คือรสชาตินั้นเพราะไม่ได้เอาเครื่องปรุงอะไรมาเลย
ใช่ ถูกเฮ้ย มึงสั่งไอเยลมึงสอนลูกกูเนี่ยมึงไปคำพิข้างหลังไว้ให้เรียกไอยิ้มเนี่ย
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ
เฮ้ยน้ำจิ้มเผ็ดจริง
เผ็ดจริงหนู
พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาท
ตัว ยิ้ม พาทำอะไรเนี่ย
ตามขึ้นมาเดี๋ยวจะบอกมาเร็วโอ้โหลมเย็นมาก นี่
โอ้โห ชั้นนี้เลยโอ้ย
ลูกทุ่งลูกทุ่งมา
ดู
ไหน
ให้ถือกล้องให้ถือน้ำจิ้มน้ำเจิ้มขาตั้งกล้องอะไรมาก็ไม่รู้
เดี๋ยวฉันเปลี่ยนใจ ไปมีผัวใหม่ดีไหมผัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ตัว
ว่า
เขาว่าช่องเรามันขาดอะไรไปอย่าง
อะไร
มันต้องมีแบบพูดแล้วมันต้องเต้น
ไม่มีไอ้เฮียไม่เคยเต้นหรอกมันไม่ได้ขาด
เพื่อวิวจะดี
มึงอะสร้างกระแสอีกแล้ว
เอาใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel เต้นดิ
มึงแดกอะไรเข้าไปเนี่ย
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เขาอยากมีแบบเต้นๆอะ
ไม่มีก็ต้องไปตั้งกล้อง
มาทุกคนต่อไปนี้นะเราจะแบบว่ามีการเต้นแบบตามกระแส TikTok ไงถืออะไรก็เต้นอันนั้นเลย
กระแสเฮียอะไรแล้วเดี๋ยวมึงไปเปิดกลางตลาดนัดตลาดเนิร์ดมึงก็ต้องไปเต้นอีก
ตอนนี้เพลงนี้เขากำลังดัง เพลงอันนี้กำลังดัง
เพลงอะไร
Harmonic Love You Love You อ่ะ
ฮาร์โมนิกเฮียอะไรฮาร์โมนะ
เออนั่นแหละเอาเตออ่ะ1 2 3เจเจเร็วๆดิ
กูจะเต้นยังไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ที่ตัวชอบดู TikTok อะที่มันมีขอควายเร็วๆมันเปลืองเวลาไหม
อ่ะมึงแนะมามึงก็ไม่ทำมึง
ก็โยนมาให้กูเอาเป็นว่า ข้าม เอาทำอะไรบ้างเขาไปดิ
วันนี้ต้องเก่าก่อนเพราะว่า EP ที่แล้วเราทำแมงกะพรุนลวกจิ้มซีฟู้ดโอ้โหกระแสแบบ
อ๋อ อะไรเหรอ
เพียบใน TikTok ก็เอาไปย่าง
จริงเหรอ
ใช่แต่วันนี้
วันนี้
เราจะไม่เอามาลวกจิ้ม
เราจะเอามา
เอามาย่าง
ดูซิมันจะเหมือนกันเปล่า
ดูสิ มันจะกรึบมันจะกรอบมันจะหอมควันควายเลยเปล่า
อุ้ยแต่เขาว่า
ชีวิตผมนี่มันช่างรวยซะเหลือเกิน เห็นตัวนี้ไหม
ทำไมคะ
นี่เขาเรียกโต๊ะ
อืม
โต๊ะไม่ใช่ไว้ตั้งไวน์จิบไวน์
อ๋อ
นี่ไม้นี่เป็นไม้สักพิเศษ
อือหือ
จากฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์เหรอ
yes
ตะปูอ่ะ
ตะปูนี่อเมริกา
โอ้โห
พอไอสัตว์
ยังไงต่อ
<laughs> วันนี้เราจะมากินบนนี้แหละมา
อ่ะ
อันดับแรกรู้ก่อนเลยไม่ใช่
วันนี้บอกเลยว่าได้รสชาติไหนก็คือรสชาตินั้นเพราะไม่ได้เอาเครื่องปรุงอะไรมาเลย
ใช่ ถูกเฮ้ย มึงสั่งไอเยลมึงสอนลูกกูเนี่ยมึงไปคำพิข้างหลังไว้ให้เรียกไอยิ้มเนี่ย
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ
พ่อลูกเรียกพ่อนะพ่อยิ้มนะ
พ่อพ่อพ่อ พ่อโอเค
เรียกพ่อก่อนเร็ว
โอเคพ่อ
พ่อยิ้ม
พ่อโอเค
A few moments later.
แขกผู้มีเกียรติ
เขียกพวกมีแกกโยชิที่เรียกพ่อว่าไอ้ยิ้ม โยชิ มึงว่างมากใช่ไหม เรามาเริ่มทดสอบการย่างเลยดีกว่าย่าง
แล้ววันนี้เราไม่ได้ย่างแบบนิดหน่อยนะคะเราจะย่างหมดนี้เลยค่ะทุกคน
ซื้อมาเท่าไหร่
1 โล อุ้ยฟังเสียงดิฟังเสียงดังแจ๊ะดิโอ้โห โอ้โหเป็นไงเป็นไง
หลายแจ๊ะเองแจ๊ะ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 
กำลังน้ำลายแบบ ดันดันขึ้นมาแล้ว
เหมือนย่างปลาหมึก
เหมือนมีความเค็มของทะเลขึ้นมาว่ะตัวลองเล่าให้ฟังดิประวัติมันเป็นยังไง
ใช่ ประวัติมันช่างสั้นมาก
อันนี้มันเป็นไง
ประวัติสั้นมาก เอ้ามึงไม่แก้แล้ว
ประวัติสั้น
มึงต้องบอกประวัติมันยาว
อ๋อ
อะไรแบบนี้
เอาใหม่ใหม่ใหม่
เฮ้ย
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
ตัว
น่ากินมากอ่ะโอ้โหเด็ดว่ะเฮ้ยหอมว่ะ
หอมไหม
เฮ้ยไม่เคยทำเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อโอ้โหเก่งจริงเลย ไม่น่าเชื่อนี่เป็นเจ้าแรกๆในการเอาแมงกะพรุนมาย่างเลยเนี่ย
อะไร
มึงดูปากกูไว้นะ
น่าจะไม่มีใครทำนะเราเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยอาจจะเป็นในโลกเลยนะ เพ้อนะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ความรู้กันสักนิดหนึ่งหลังจากมีความรู้เยอะรอบตัว แมงกะพรุนเนี่ยที่เรากินกันเนี่ยนะมันเป็นแมงกะพรุนจริงๆนะแต่เป็นแมงกะพรุนที่ไม่มีพิษคือคนทางใต้เนี่ยเขาเรียกว่าแมงกะพรุนลอดช่อง
แมงกะพรุนรส
มันจะเป็นตัวอย่างนี้แหละเป็นตัวแบบยืด
ใหญ่ไหม
ใหญ่ประมาณอย่างนี้อย่างนี้ ตัวเท่าจานนี่ก็มีตัวเท่านี้ก็มีแล้วเขาก็เอาส่วนหนวดส่วนหนังส่วนอะไรมันเนี่ยมากิน
อ๋อ
เนี่ย มันจะมีความอร่อยอ่ะเดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ดูก่อนว่าตัวเป็นๆของมันเนี่ยเป็นยังไงอ่ะไปหามานะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แมงกะพรุนลอดช่อง
นี่ แมงกะพรุนลอดช่องว่าแล้วอย่ารอช้าเรามาชิมแมงกะพรุนลอดช่องกันดีฝ่าเพิ่งจะรู้เนี่ยว่าแมงชื่อลอดช่องไอ้โถ่เอ้ย
อืม
เอาจริงนะบอกให้ปลาหมึกนะตกงานแน่นอน
จริงเหรอ
ถ้าเจอแมงกะพรุนย่างเสียบไม้ขายนะครับ
เฮ้ยเออไม่เคยมี
กรอบของปลาหมึกไม่มีความเหนียว texture ดีกว่าอย่างนี้เลย
ย่างกับต้มอันไหนดีกว่ากัน
ย่าง
จริงเหรอ
จริงๆปลายหนวดเนี่ยเหมือนปลายหนวดปลาหมึกย่าง
อันไหนลองกินอีกชิ้นหนึ่งให้ทุกคนได้ดูดิพี่ยิ้มแม่งโม้ป่าวะทุกคน
จริงๆ จริงๆจริงๆไอ้ห่าเพิ่งเคยลองกินที่แม่งอร่อยจัดเลย
แบบนี้เลย
เขาพูดจริงเลย หมึกย่างตกงานแน่นอน แล้วรสชาติน้ำจิ้มอ่ะเหมือนรสชาติน้ำจิ้มปลาหมึกโบราณ
อืม อร่อย
จริงอย่างนี้เขาว่าไหม
จริง
ปลาหมึกย่างตกงานแน่นอน
อืม
ถ้าเจอ texture อร่อยแบบนี้
แล้วมันมีกลิ่นได้กลิ่นของทะเลด้วยนะ
เดี๋ยวเราย่างให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปให้คนข้างล่างชิมกันดีกว่าว่า
ใช่ใช่จ้ะ
เจ๋งที่เขาว่าเปล่า
อะไร
<laughs>
ขำอะไร
<laughs> ซื้อมาเยอะเปล่าวะตัว แค่นี้จะแดกพอไหมเนี่ยชาวบ้านนะต้องแดกกันอย่างประหยัดแดกกันแบบอัตคัดเลยทีเดียว ดูแต่ว่าของดีมีน้อยไง
ไปเดี๋ยวหายร้อน
ไป ใส่เพลงโอเปร่าให้ด้วย เป็นหมอลำดีกว่า ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิ เป็นยาอ่อน
อ้าว เคยทำแล้วนี่
เฮ้ยอันนี้มันย่างผมบอกเลยว่ามันเกิดมาเพื่อฆ่ากุ้งเด็ดหนวดปลาหมึก ชีวิตแมงกะพรุน ชีวิตกุ้งชีวิตปูจะไม่มีที่ยืนอีกต่อไป
มึงเลิกอธิบายได้ยังเนี่ยไอ้เหี้ยอธิบายนิ่งๆก็ได้
ความ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ย่างเหรอ
เผื่อแผ่เพื่อนฝูงชาวบ้านมั่ง
เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะ
เข้าตาทีวะ
เหมือนเคี้ยวหนังยาง
เฮ้ยบ้า
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้คุณเริ่มทำอะไรที่แบบ
กินได้อ่ะกินดีด้วย
นี่มาทำกินได้นานแล้วแต่ทุกคนบูลลี่ผมเอง
อีตอแหล
<laughs> เราจะต้องให้ช่องสำราญดิงจามาชิมสักนิดหนึ่ง
อะไรสิ
อีนี่คือแมงกะพรุนมันคือแมงกะพรุนลอดช่องที่เราเอามาย่าง
ลองชิมดู
กลิ่นเฮีย
ตอนนี้เขากำลังฮิตใน TikTok มาก
แต่กลิ่นโคตรเลย
รสช่องมันเขียวๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นลอดช่องสิงคโปร์
อันนี้นะคะ
มันทั้งแสบซอบแสบอร่อย
แต่ไม่แสบดากนะ
โอมาแล้วมาลองชิมเลย
หอมจะตาย
โอ้ยเดี๋ยวเราจะพิมพ์ร้าน
ไอ้ตัวนี้
สะบัดให้เข้าตามเลย
เฮ้ย ยิ้มวันนี้กูอยากฉีกเสื้อคนออกช่องโบโยชิว่ะ
พอไม่มีใคร
เมื่อไหร่จะแดกเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ลองเลยนะ
โอ้ยลีลามากเลยอะคนเนี้ย
เนี่ยเอาให้จุ่มเบาๆ แล้วก็เนี่ย
เดี๋ยว นี่ห้ามไปล้วงเลยนะ
โอ
กินเลอะเท้อะเนี่ย
ย เย็นนี้นะถ้าเมียร้องแสบนะจะด่าให้ด้วย
เฮ้ยน้ำจิ้มเผ็ดจริง
เผ็ดจริงหนู
พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาท
เป็นไง
เป็นไง
ไปล้างมือไปล้างมือ
อย่าร้อง
แล้วจุ่มไปแล้วดูดิเนี่ย
ไม่เค็มด้วย
ข้างนู้นข้างนู้นข้างนี้เพื่อนแล้วส่งกระปรกไม่เอาเอาข้างนู้นเอาข้างนู้น
สกปรกไอ้ข้างหนึ่ง
ไม่ให้ข้างเดียวให้ข้างเดียว
เฮ้ยแล้วใครจะกินต่อน้ำจิ้มอ่ะ
คนกินเยอะแยะใครจะกินก็กินคนกินเยอะแยะ
โอ้โหแล้วกินเลอะเทอะเดี๋ยวไอ้นี่
อย่า กูรู้นะแสบตา
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตาหลาน
เฮ้ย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 
นี่มึงดูนี่กินยังไงเนี่ย
มุมมามชิบหาย
เลอะเทอะสองมือสองไม้
เอาเป็นกินให้หมดเลยเหรอเนี่ยใจคอเนี่ย
โอ้ใจโอ้โหใจคอแดงหมดเลยเนี่ย
ใจเธอทำด้วยอะไร
จะไม่เหลือด้วย
นี่ไม่ถึงปากซอยเลยนะ
หมดแล้ว
ไอ้เชี่ยเอ้ยพ่อก็ยังไม่ได้กินเลย
เอาไปให้พ่อกินชิ้นเดียวพอ
พอเนี่ยไปให้พ่อชิมแล้วพ่อจะต้องบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมาก
เฮ้ย
พ่อต้องบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยมาก
โอ้โห
มา
แซ่บแซ่บ
ไปแล้ว
นี่ บอกเลยว่าเมนูนี้ อร่อยไม่อร่อยพ่อดูเองแล้วกันกว่าจะถึงพ่อเหลือแค่นี้อันนี้เขาเรียกว่าการันตีความอร่อยอย่างแน่แน่เชฟมิชลินแน่นอนชิมด้วยเลย
สองชิ้นสุดท้าย
อร่อยมาก อร่อยไม่อร่อยพ่อคิดดูแล้วกันจากเต็มๆเงี้ย แล้วพ่อจะบอกว่าพ่อจะลืมรสชาติปลาหมึกไปอย่าเลย
พ่อจะไม่อยากอีกต่อไป
จะลืมไปทุกอย่างเลยป่ะ
ลืมเลย
ยืมทุกอย่าง
พ่อจะนึกถึงแต่หมอ แพทย์โรงพยาบาล
บ้าเหรอไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เยอะเลยว่ามึงจะไปเฟี้ยงไปไหนวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เราไม่มีเฟี้ยงอะไรเลยทั้งสิ้น
นี่เขาให้จุ่มเบาๆ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เฟี้ยง
อร่อยไงพ่อคนแย่งกินไปหมดแล้ว
ใช่ ใช่ดูน้ำจิ้มนี่เป็นไงดูการกระชอกของน้ำนี่ดู อร่อยมากๆ
กรอบอ่ะพ่อบอกเลย ยิ่งน้ำจิ้มเนี่ยนัว
มาไม่ถึงพ่อคิดดูดิ
จริงอะ
พ่อเขาเคี้ยวอะไรก็กรอบไปหมดอ่ะวันก่อนเคี้ยวข้าวต้มดังอย่างนี้เลยคิดดูดิ
จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสำลักพ่อสำลัก
เป็นไง ยิ้มสุกยังไงสุกแล้ว
สุกแล้วพ่อ
แมงกะพรุนมันสูงแต่ในทะเลแล้ว มันอังไฟหรือเปล่า พ่อกินได้เนี่ยรสชาติอร่อยไหมอร่อย
น้ำจิ้มอร่อย
นะ
น้ำจิ้มอร่อยไหมพ่อ
กุ้งอร่อย
สู้ปลาหมึกกับกุ้งได้ไหมพ่อ
อร่อยกว่าเห็นไหม
เฮ้ยเอาวะ
บอกแล้ว
แมงกะพรุนเสียบไม้มาแน่นอน
ต้องลองต้องลอง
ต้องลองมันอร่อยนะ
ไปลองแอนกันดูแล้วกันอะไรไอ้เจ๊
มันกรอบอ่ะ งาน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 
มา ไง อยากให้ทุกคนไปลองทำตามมันดูแล้วกันครับกับแมงกะพรุนย่าง
อ่ะ ยังไม่ต้องตัดสินตามพวกเรา
ใช่
ลองไปย่างกันกินดูแล้วกัน
ลองไปแง้นๆกันดูนะครับจะบ้าหรือไง
เฮ้ย ลองไปย่างกินดูมันแบบอร่อยนะมันกรอบแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ บอกเลยว่าอร่อย <coughs> กว่าปลาหมึกแน่นอน
ไปตรวจโควิด ไอกันอยู่นั่นแหละโอเคก็อย่าลองไปทำกินกันดูนะคะ
อย่าลองเฮียอะไรล่ะลองไปทำแหมพูดมาได้อย่าลองไปทำลองไปทำตามกันดูได้นะครับ
ลองไปทำกินเลย
แล้วทุกคนจะแง้นๆอย่างแน่นอนไอ้เหี้ยไอ้ เบาๆดิให้
นั่นแหละค่ะลองไปทำตามมาดูนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะตอนนี้
ไม่ได้เรื่องเลยปลาหมึกอย่างนี้
Cleo Fiber นะคะมีโปรโมชั่นนะคะส่งฟรีตั้งแต่กล่องแรกมีของแถมมา
นั่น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 
กนะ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 ว้าย มีของแถมด้วยส่งฟรีด้วยนะคะเข้าไปอุดหนุนได้นะคะสำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพแบบครอบครัว Ozrealman นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ อย่าเพิ่งกดปิดกันนะคะพี่โบนะคะกับพี่ยิ้มนะคะมีไลฟ์ใน Bigo Live นะคะใครยังไม่มีแอปนะคะเข้าไปโหลดได้เลยนะคะที่ลิงก์ด้านล่างของพี่โบเลยค่ะและที่สำคัญลิงก์ด้านล่างนะคะมี ID ของพี่โบด้วยนะคะเข้าไป add เพื่อนกันไว้นะคะเวลาที่พี่โบกับพี่ยิ้มไปไลฟ์นะคะจะได้เห็นแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆเลยนะคะเข้าไปคุยกันแบบสดๆตัวต่อตัวใน Bigo Live ได้เลยค่ะเราจะมีไลฟ์กันเกือบทุกวันเลยนะคะเข้าไปกดเลยลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะ